สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมจะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่อง การบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากัน ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทบทวนก่อนเรียนกันก่อนครับ จำนวนคละเป็นจำนวนที่ประกอบด้วยจำนวนนับและเศษส่วนแท้ครับดังตัวอย่างจำนวนต่อไปนี้4เศษ3ส่วน7 4ตัวหน้าเรียกว่าจำนวนนับครับ และเศษ3ส่วน7เป็นเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนครับ และจำนวนคละสามารถเขียนอยู่ในรูปการบวกได้ดังนี้ครับก็คือ4บวกเศษ3ส่วน7ครับ ต่อไปครับ วิธีคิดคำนวณเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละครับจากตัวอย่างเศษ31ส่วน7ให้นำตัวเศษหารด้วยตัวส่วนครับนักเรียนก็นำ31มาหารด้วย7ครับซึ่งจะได้ผลหารเท่ากับ4เศษ3ครับ นักเรียนนำผลหารที่ได้นี้มาเขียนเป็นจำนวนคละครับ โดยนำ4ตัวแรก เป็นจำนวนนับครับและนำเศษ3เป็นตัวเศษ และตัวส่วนก็คือ7คงเดิมแบบนี้ครับก็จะได้ว่า เศษ31ส่วน7เท่ากับ4เศษ3ส่วน7นั่นเองครับ และอีกเรื่องครับที่จะใช้ในบทเรียนครั้งนี้ก็คือ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันครับ จากตัวอย่าง เศษ3ส่วน9บวกด้วยเศษ5ส่วน9ครับนักเรียนจะเห็นว่าทั้งสองเศษส่วนนี้มีตัวส่วนเท่ากันคือ9ใช่ไหมครับ วิธีการก็คือกรณีที่เราบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้เรานำตัวเศษมาบวกกันครับก็คือนำ3มาบวกกับ5แล้วตัวส่วนเป็น9คงเดิมไว้แบบนี้ครับ นักเรียนก็จะได้ว่า เศษ3ส่วน9บวกด้วยเศษ5ส่วน9ได้ผลบวกเท่ากับเศษ8ส่วน9นั่นเองครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราในครั้งนี้กันครับการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวอย่างที่1 2เศษ4ส่วน10บวก2เศษ3ส่วน10วิธีคิดก็คือเริ่มต้นครับให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปการบวกแล้วนำมาบวกกันครับก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด2บวกเศษ4ส่วน10วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด2บวกเศษ3ส่วน10วงเล็บปิด จากนั้นครับให้นักเรียนทำการ สลับที่และเปลี่ยนกลุ่มการบวกใหม่ครับโดยนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ วงเล็บเปิด2บวก2วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด เศษ4ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับนักเรียนก็คิดหา ผลบวกของแต่ละวงเล็บครับ2บวก2ได้เท่ากับ4ใช่ไหมครับและเศษ4ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10ก็จะได้ผลบวกเท่ากับ เศษ7ส่วน10แบบนี้ครับ4บวกด้วยเศษ7ส่วน10นำมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละจะได้เท่ากับ4เศษ7ส่วน10เป็นคำตอบแล้วครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่2 9เศษ10ส่วน21บวก12เศษ7ส่วน21ครับ วิธีคิดครับเริ่มต้นทำเหมือนเดิมครับให้นักเรียน เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วนำมาบวกกันครับก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด9บวกเศษ10ส่วน21วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด12บวกเศษ7ส่วน21วงเล็บปิดครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการ เปลี่ยนที่และ เปลี่ยนกลุ่มการบวกใหม่ครับโดยนำ จำนวนนับบวกกับจำนวนนับและเศษส่วนบวกกับเศษส่วนครับจะได้ดังนี้ครับ วงเล็บเปิด9บวก12วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด เศษ10ส่วน21บวกเศษ7ส่วน21วงเล็บปิดครับ จากนั้นครับนักเรียนก็คิดหาคำตอบของแต่ละวงเล็บครับ9บวก12ได้21เศษ10ส่วน21บวกเศษ7ส่วน21ได้ เศษ17ส่วน21ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า21บวกด้วย17ส่วน21ครับจากนั้นนักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ21เศษ17ส่วน21แบบนี้ครับเป็นคำตอบครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่3 5เศษ7ส่วน12บวกด้วย6เศษ6ส่วน12ครับ วิธีคิดครับเริ่มต้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับเราทำการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วนำมาบวกกันครับจะได้ดังนี้ วงเล็บเปิด5บวกด้วยเศษ7ส่วน12วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด6บวกด้วยเศษ6ส่วน12วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้เราทำการสลับที่และเปลี่ยนกลุ่มการบวกครับโดยทำให้จำนวนนับบวกกับจำนวนนับและเศษส่วนบวกกับเศษส่วนครับจะได้ดังนี้ วงเล็บเปิด5บวก6วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิดเศษ7ส่วน12บวกกับเศษ6ส่วน12วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับเราก็คิดหาผลบวกของแต่ละวงเล็บครับ5บวก6ได้เท่ากับ11ใช่ไหมครับและ เศษ7ส่วน12บวกกับเศษ6ส่วน12ได้เศษ13ส่วน12ครับดังนี้ ต่อไปครับนักเรียนก็จะได้ว่าเศษ11บวกด้วยเศษ13ส่วน12ครับ แต่นักเรียนไม่สามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เศษ13ส่วน12ครับเป็นเศษเกินเพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนครับดังนั้นเราจึงต้องทำการ เปลี่ยน เศษ13ส่วน12ให้กลายเป็นจำนวนคละก่อนครับ ก็จะได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน12ครับจากนั้นให้นักเรียนนำ11บวกกับ1เศษ1ส่วน12อีกทีครับ การบวกก็คือให้นักเรียนเปลี่ยน1เศษ1ส่วน12ให้อยู่ในรูปของการบวกจะได้ดังนี้ครับก็จะได้ว่า11บวกกับวงเล็บเปิด1บวกกับ1เศษ1ส่วน12วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนเปลี่ยนกลุ่มการบวกครับโดยนำจำนวนนับมาบวกกันก็คือ วงเล็บเปิด11บวก1วงเล็บปิดและบวกด้วยเศษ1ส่วน12ครับ ก็จะได้เท่ากับ12บวกกับเศษ1ส่วน12เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เท่ากับ12เศษ1ส่วน12เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่4 15เศษ6ส่วน15บวกด้วย12เศษ9ส่วน15ครับ วิธีคิดนักเรียนเริ่มต้นนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วนำมาบวกกันครับก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด15บวกด้วยเศษ6ส่วน15วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด12บวกด้วยเศษ9ส่วน15วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการสลับที่และเปลี่ยนกลุ่มการบวกครับโดยนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ วงเล็บเปิด15บวก12วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิดเศษ6ส่วน15บวกเศษ9ส่วน15วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการหาผลบวกของแต่ละวงเล็บครับ15บวก12ได้เท่ากับ27และเศษ6ส่วน15บวกเศษ9ส่วน15ได้เศษ15ส่วน15ดังนี้ครับ จากนั้นครับนักเรียนก็จะเห็นว่า27บวกเศษ15ส่วน15นั้นไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของจำนวนคละได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศษ15ส่วน15เป็นเศษเกินครับเพราะว่ามีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน แต่นักเรียนจำได้ไหมครับว่ากรณีที่ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนั้น จะมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะสามารถนำ 27 มาบวกกับ 1 ได้เลยครับ แบบนี้ซึ่งก็จะได้ผลบวกเท่ากับ 28 เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องการบวกจำนวนคละกับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันครับ ตัวอย่างที่ 5 8 เศษ4ส่วน9บวกเศษ3ส่วน9ครับ วิธีคิดครับเริ่มต้นให้เราเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วนำมาบวกกับเศษส่วนครับก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด 8 บวกด้วยเศษ4ส่วน9วงเล็บปิด บวกกับเศษ3ส่วน9แบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการ เปลี่ยนกลุ่มการบวกใหม่ครับโดยนำเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ 8 บวกด้วยวงเล็บเปิด เศษ4ส่วน9บวกเศษ3ส่วน9วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับนักเรียนก็คิดหาผลบวกของเศษส่วนในวงเล็บครับเศษ4ส่วน9บวกด้วยเศษ3ส่วน9ได้ผลบวกเท่ากับ เศษ7ส่วน9ใช่ไหมครับก็จะได้เท่ากับ8บวกด้วยเศษ7ส่วน9แบบนี้ครับจากนั้นนักเรียนก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ8เศษ7ส่วน9ซึ่งเป็นคำตอบของตัวอย่างข้อนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่6 เศษ10ส่วน25บวกด้วย7เศษ13ส่วน25ครับ วิธีคิดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมครับให้นักเรียน เปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วนำมาบวกกันเหมือนเดิมครับดังนี้ก็จะได้ว่า เศษ10ส่วน25บวกด้วยวงเล็บเปิด7บวกด้วยเศษ13ส่วน25วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการ สลับที่การบวกและเปลี่ยนกลุ่มการบวกใหม่ครับโดยการนำเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ7บวกด้วยวงเล็บเปิด เศษ10ส่วน25บวกเศษ13ส่วน25วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับนักเรียนก็คิดหาผลบวกของเศษส่วนในวงเล็บครับ เศษ10ส่วน25บวกเศษ13ส่วน25ได้ผลบวกเท่ากับ เศษ23ส่วน25ใช่ไหมครับก็จะได้ดังนี้7บวกด้วยเศษ23ส่วน25ครับ จากนั้นนักเรียนก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ7เศษ23ส่วน25เป็นคำตอบของ ตัวอย่างในข้อนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 7 12 เศษ8ส่วน13บวกด้วยเศษ7ส่วน13วิธีคิดก็คือครับเริ่มต้นให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกแล้วค่อยนำมาบวกกันครับก็จะได้ดังนี้ครับวงเล็บเปิด12บวกด้วยเศษ8ส่วน13วงเล็บปิดบวกด้วยเศษ7ส่วน13ครับ ต่อมาครับให้นักเรียนทำการเปลี่ยนกลุ่มการบวกครับโดยนำเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ12บวกด้วยวงเล็บเปิดเศษ8ส่วน13บวกเศษ7ส่วน13วงเล็บปิดครับจากนั้นให้นักเรียนคิดหาผลบวกของเศษส่วนในวงเล็บครับ เศษ8ส่วน13บวกด้วยเศษ7ส่วน13ได้ผลบวกเท่ากับ เศษ15ส่วน13ใช่ไหมครับก็จะได้ดังนี้ครับ12บวกด้วยเศษ15ส่วน13แต่12บวกด้วยเศษ15ส่วน13ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศษ15ส่วน13เป็นเศษเกินครับมีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน นักเรียนสามารถ เปลี่ยนเศษส่วนนี้ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ครับโดยก็จะได้เท่ากับ1เศษ2ส่วน13ครับจากนั้นให้นักเรียนนำ12บวกด้วย1เศษ2ส่วน13แบบนี้ครับ วิธีคิดก็คือให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกก่อนครับก็จะได้เท่ากับ12บวกด้วยวงเล็บเปิด1บวกเศษ2ส่วน13วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการเปลี่ยนกลุ่มการบวกนำจำนวนนับมาบวกกันครับก็คือนำวงเล็บเปิด12บวก1วงเล็บปิดบวกด้วยเศษ2ส่วน13แบบนี้ครับ จากนั้นนักเรียนก็คิดหาผลบวกในวงเล็บครับก็จะได้เท่ากับ13บวกด้วยเศษ2ส่วน13ครับนักเรียนก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับ13เศษ2ส่วน13เป็นคำตอบของตัวอย่างที่7นี้ครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่8เป็นตัวอย่างสุดท้ายของการเรียนในครั้งนี้แล้วนะครับ30เศษ15ส่วน20บวกด้วยเศษ5ส่วน20ครับวิธีคิดเริ่มต้นนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับนักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกก่อนแล้วค่อยนำมาบวกกันครับก็จะได้ดังนี้ครับ วงเล็บเปิด30บวกด้วยเศษ15ส่วน20วงเล็บปิด บวกด้วยเศษ5ส่วน20ครับ จากนั้นครับให้นักเรียนทำการเปลี่ยนกลุ่มการบวกครับโดยนำเศษส่วนบวกกับเศษส่วนจะได้ดังนี้ครับ30บวกด้วยวงเล็บเปิดเศษ15ส่วน20บวกด้วยเศษ5ส่วน20วงเล็บปิดแบบนี้ครับ จากนั้นครับนักเรียนก็คิดหาผลบวกของเศษส่วนในวงเล็บครับ เศษ15ส่วน20บวกด้วยเศษ5ส่วน20จะได้เท่ากับ เศษ 20 ส่วน 20 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ดังนี้ครับ 30 บวกด้วยเศษ 20 ส่วน 20 แต่นักเรียนไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เศษ 20 ส่วน 20 เป็นเศษเกินครับ เพราะว่ามีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน แต่ในกรณีที่เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนั้น จะมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ นักเรียนก็สามารถนำ 30 บวกกับ 1 ได้เลยครับ แบบนี้ ก็จะได้ผลบวกเท่ากับ 31 ซึ่งเป็นคำตอบของตัวอย่างที่ 8 นี้นั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ